นี่เหยื่อพี่นันนะครับ นี่ครับ อือหือ ดู
โดนไหม โดน มาไปขวายาวนะครับ
โอ้โห โดนแล้ว อืม รับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาทริปของนติเอราวัณนะครับ วังขนาด เก้า ไร่นะครับ สมาชิกอยู่ที่ สามสิบ กว่าท่านถึง สี่สิบ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วังจะประมาณนี้นะครับ
เอาแล้วเว้ย โอ้ไร้สาระประตูน้ำ
ลุยครับเพื่อนๆ
ซ้ายขวาดูเพื่อนด้วยนะครับระวังกันนะครับ แล้วสังเกตสิบห้าปีเอามาข้าง สำหรับปลาใหญ่ ระวังกันด้วยนะครับ ใครเดินข้างหลังให้เสียงคนข้างหน้าด้วยนะครับ ฝั่งนู้นได้ยินลำโพงไหมได้ยินเสียงไหม
อะไรตอนนี้อะไรตอนนี้
ระวังด้วยนะครับ ใครเดินข้างหลังให้เสียงคนข้างหน้าด้วยนะครับ ฝั่งนู้นได้ยินลำโพงไหมได้ยินเสียงไหม
กัดอะไรครับพี่แยม สีอะไรครับ โอ้โหสีนี้มีอีกไหมครับ
มีตัวเดียว
โอ้โห ใจเย็นพี่แยมค่อยๆเล่นเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่แยมกดคันโอเคเดี๋ยวผมช้อนให้พี่แยมใจเย็น
ไหนเนี่ยนะ
พร้อมแล้วบอกนะ
ตะโกนหน่อย
อยู่หน้าเนี่ยครับ
อยู่ข้างหน้าแล้วนี่
พร้อมแล้วบอกนะเดี๋ยวช้อนให้
ไปยังพี่
เอา มามาเดี๋ยวช้อนให้ น้าปลูกสายอยู่ปะ สวยๆ โอ้โห
หน้าตึงหน้าตึงหน่อยหน้าตึงหน่อยต้องหน้าตึงๆหน่อย
โอ้โห
กี่กรัม นะเก้ากรัม ไปยังใหญ่นะไปยังใหญ่สามนิ้วอ่ะไปยังน้ำเช้าอ่ะ
อืม อืมอืมเนี่ยเทคนิคเทคนิคล้วนๆ จะโดดกูปล่อย
เป็นไงเป็นไง
อ่า อ่าเรียบร้อย
แต่ไม่ถึงสองโล
ป๊อปตีคอมมานะ พี่พี่คอมป๊อป
พอมาใกล้ๆกัน
ใช่
ไม่รอเลยเหรอ พี่นนท์ครับ
เอาเลย
ข้างหลังนี่เลย ความไม่หลุดขาดยังชุ่ม รบกวนหน่อยครับ
ขอบคุณ
ตังก่อนเอาตังค์มาเหยื่อก่อน
กินปลายางจ้า ยังเลยจ้า ขอบคุณครับนะ ได้ตังค์แล้วเว้ย
ไม่ได้คอนเซ็ปต์นะ
ใช่เลยสิ โดนแล้ว เดี๋ยวช้อนให้เดี๋ยวช้อนให้
น้ำกดดันหนู
เอาเฮียติด โอ้ย แล้วหัวมีหัวเดียวด้วยนะ
ไม่เกี่ยวนะพี่ลน ปลาอะไรอ่ะไม่บอก ปลาช่อน
โอ้โหเซ็งเลย
ยังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช้อนให้ช้อนให้
แค่สวิงอยู่ข้างๆ
นี่นี่นี่เนี่ยช้อนให้สวิงใหญ่ เดี๋ยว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  โดน ไซส์ใหญ่
ไม่ไม่ได้ใช้เหยื่อผมโดนไหม
โดน มาไปขวายาวนะครับ
เอาอีกขวายแล้ว
เฮ้ย ไปได้ไหมเนี่ย
ค่อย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 จูง
ค่อยค่อย
ค่อยค่อยจูงค่อยค่อยจูง ค่อยค่อยจูง
ชั่งน้ำหนักมายังตกใจเลย
เธอนะจ๊ะ fish อ้าวมานี่เหรอ
โอ้ใหญ่ใหญ่
โอ้เดี๋ยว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 ฝั่งนั้นนี่ โอ้โหใครจัด
โอ้โห นรนสุดยอดเลย ขอรางวัลไปเลยนรน
โอ้โหสุดยอด
ไม่เอารางวัล Man of the Match
อื อ โดนปลาใหญ่นะเพื่อนๆ จุ่มมา โอ้โหมีสามโลนะเพื่อนๆ yes โอ้โห โอ้โห มีสามโลกว่านะ นี่ นี่นะครับเพื่อนๆเปิด jig maximum jig head โดนครับ อือหือ ครับ ไอช่อน โอ้โห โห jig maximum jig head โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ โอ้หมดเวลาแล้วครับ ก็ถือว่าได้ร่วมสนุกครับ ไม่ได้รางวัลไม่ติดรางวัลอะไรโอเคมาดูปลารวมนะครับ อ่าโอเคนี่ พอได้คิงคุมมาตัวนะสามโลกว่า ครับปลารวมก็ประมาณนี้ โอเคครับเพื่อนๆลากันไปก่อนครับเจอกันทริปต่อไปครับสวัสดีครับ